สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องเทคโนโลยีบิตคอยน์ ความหมายของเทคโนโลยีบิตคอยน์เป็นเงินตราแบบดิจิทัล
คอย
และเป็นการชำระเงินโดยที่ใช้กันบิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิทัลแรกที่ใช้ระบบกระจายอำนาจ
ทั่วโลก
โดยไม่มีธนาคารกลางหรือผู้คุมแม้แต่คนเดียว ประโยชน์ของเทคโนโลยีบิตขึ้นของเทคโนโลยีบิตคอยน์ทำให้ต้นทุนในโลกของการใช้เงินในรูปแบบของปัจจุบันโดยการใช้ธนบัตรเหรียญลดลงอย่างมหาศาล
การเกิดคอย
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความต้องการในการใช้สกุลเงินดิจิทัล หนึ่ง เศรษฐกิจโลกถดถอย สอง ความกังวลด้านเงินเฟ้อ สาม การไล่ล่าหาผลตอบแทน สี่ ความต้องการการกระจายการลงทุน ห้า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ จะได้มาซึ่งบิตคอยน์นั้นมีสองวิธีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง การขุดบิตคอยน์เหรียญใหม่ สอง การซื้อเหรียญจากผู้ที่มีเหรียญบิตคอยน์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องเทคโนโลยีบิตคอยน์เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ